กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผม วันนี้ก็พบกับผมช่อง JTN เหมือนเดิม เราก็มาอยู่ในเกมอายนะทุกคน เอ้ย วันนี้เราจะมาเล่นโหมดอะไรดี เอาละนะ วันนี้เราก็จะมาเป็นเศรษฐีนะทุกคน ก็เราจะมาเล่นโหมดคฤหาสน์นี่แหละ แต่เป็นโหมด Sandbox นั่นเองนะทุกคน จะได้ไม่มีผีไง ก็เรื่องราวก็จะประมาณว่า จะพาคุณลูกค้าไปดู อะไรปะคฤหาสน์ของเรานะทุกคน โอเค สวัสดี นี่คือคฤหาสน์ของผมเองนะครับ เอาคือว่าไม่มีผี ไม่มีผีใช่ไหม ใช่ไหมวะ เข้าผิดโหมดปะ ไม่เราเลือกโหมดไม่มีผีนี่ sandbox เอาไปดูดิ เอาไปดูดิ สรุปมีผีไหมเนี่ย มีผีไหมอ๋อไม่มี โอ้โห มาดีกว่าท่านผู้หญิง คุณผู้หญิง บ้านคฤหาสน์หลังนี้ ประมูลแล้ว ก็ราคาประมาณ60 ล้านนะครับ คุณผู้หญิง ภายในบ้านก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นรีวิวกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆนะ เป็นห้องประชุมอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็จะมีเตาเผา ห้องนี้มีความสามารถพิเศษหลายๆอย่าง ซึ่งนั่นก็คือเสียงอัตโนมัติที่เกิดขึ้นได้ตลอดทุก 24 ชั่วโมงนะครับ คุณผู้หญิง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเตาเผา ซึ่งมีเชื้อเพลิงที่ไม่มอดไหม้ใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือตลอดสิ้นอายุขัยของคุณผู้หญิงนั่นเอง นาฬิกาก็เช่นกัน โอเค ไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งประชุมนะครับผม ก็ถ้าอะไรมันกระดุกกระดิกก็ช่างมันไม่เป็นไร มันคือระบบอัตโนมัติของคฤหาสน์หลังนี้นั่นเองนะครับ คุณผู้หญิง โซฟาของเรานี่ก็ราคาก็ประมาณ100 ล้านนะ คุณผู้หญิง ก็ซื้อไปนี่ก็สามารถนั่งได้สบายสบายดากได้เลยนะ ว่าอย่างนั้นเถอะ ไป ก็คฤหาสน์หลังนี้ความสามารถก็คือเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียง หรือว่าจะเป็นการผลิตเงิน โอ้ นี่คือห้องครัวนะคุณผู้หญิง ห้องครัวก็จะรกร้างไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันได้ทิ้งมาไว้โดนแล้ว มันก็เลยไม่มีคนมาทำงาน ไม่มีแม่บ้านมาทำงานนะคุณผู้หญิงซื้อไปก็ฝากทำความสะอาดด้วยแล้วกันนะ ก็60 ล้านนี้ก็ ได้ทั้งขยะกองนี้นะคุณผู้หญิง โอเค อันนี้ก็เป็นไวน์ระดับพรีเมียมนะกินเสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไม่ได้นะตู้เย็นเปิดไม่ได้ <laughs> ตู้เย็นเปิดไม่ได้นะทุกคนโอเคไป สำหรับห้องครัวก็มีเพียงเท่านี้โอ้ฉันลืมไปนี่คือวิทยุซึ่ง เปิดไม่ได้นะครับคุณผู้หญิงถ้าคุณผู้หญิงอยากจะเปิดมันคุณผู้หญิง ก็ลองทุบๆมันดูแต่ว่า วันดีคืนดีมันก็จะสั่นๆแบบนี้นะไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟมีปัญหานิดนึงพิบแพบพิบแพบ ไปกันต่อ ก็กินเสร็จแล้วรบกวนคุณผู้หญิงก็เก็บจานไปล้างด้วยเด้อ โอเคมาห้องต่อไปโอ้ว้าวห้องนี้คือห้องเล่นดนตรีนั่นเองนะครับคุณผู้หญิง ก็คือจะมีเปียโน ในราคาระดับโอ้โห ดูจากทรงแล้วก็จะน่าจะประมาณ100 ล้านได้นะคุณผู้หญิงประมูลมาแล้วแล้วก็ เบาะนั่งที่ขึ้นลาเก่าๆนี้ <laughs> ความสามารถของคฤหาสน์หลังนี้ก็คือคุณผู้หญิงจะ ไม่ต้องออกไปทำงานเลยนะคะเพราะว่าจะมี ระบบถุงเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะก็คือคุณผู้หญิงตื่นมาก็สามารถเก็บเงินได้ทุกวันเลยนะครับผมโดยไม่จำกัดด้วยนะแถมสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะครับคุณผู้หญิง ถ้าสนใจก็ ยื่นเซ็นเอกสารได้เลยครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคุณผู้หญิงสำหรับไม้กงไม้กวาดก็เอามาเก็บในห้องเล็กๆนี้ได้นะ อันนี้บันไดก็ฝากคุณผู้หญิงซื้อแล้วก็เก็บเข้าไปด้วยนะครับมันเกะกะ โอ้ความสามารถของมันมีอะไรอีก นี่คือดวงตานะครับคุณผู้หญิงเอาไว้ ส่องสัตว์เลี้ยงของคุณนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงก็คุณผู้หญิงก็สามารถเก็บได้ทุกวันเลยโอเคต่อไปก็จะเป็นห้องนอนของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวขอเปิดถุง โอเค คุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินเพราะคุณผู้หญิงก็จะสามารถ เก็บเงินได้ทุกวันเลยนี่ก็จะเป็นห้องนอนของคุณผู้หญิงนะครับ มูลค่านี่ก็หลายสิบล้านบาทนะครับ ระบบก็จะเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับผม นี่คือดิจิตอลนะครับ รุ่นเก่ามันดิจิตอลไง แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นดิจิตอลไม่ต้องต้อนนะดิจิโอ้หา <laughs> มันเรียกยังไงวะดิจิไม่ต้องต้อน อย่างนั้นเลยอ่ะก็จะเป็นแบบว่าระบบเปิดที่ ไม่ดิจิตอลไม่ต้องดิจิตอลนะ อะไรของกูวะ ก็คือระบบสัมผัสนะ สัมผัสแบบว่าแล้วแต่อารมณ์มันนะครับคุณผู้หญิง มันจะเปิดเองก็ได้หรือไม่เปิดเองก็ได้นะครับ ของนี้ก็ซื้อไปแล้วก็ รบกวนเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เตียงนอนระดับ100ดาวนะคุณผู้หญิง คือในประเทศไม่มี มีของที่นี่ที่เดียวนะครับ ก็คือนอนแล้วก็ อาจจะไม่ตื่นเลยก็ได้นะครับผม ดูจากเชื้อรา <laughs> ดูจากเชื้อรา บนเตียงนอนแล้วก็นอนปุ๊บนี่ก็คือเชื้อรากินก็คือไม่ตื่นอีกเลยนะครับผม <laughs> ความสามารถของคฤหาสน์นี้มันช่างเยอะจริงๆเลยนะครับผมนี่ก็โอ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไง ให้ตายเถอะไปห้องต่อไป อันนี้จะเป็นห้องหนีนะครับไม่ใช่ห้องหนี เป็นทางออกที่จะให้คุณผู้หญิง <laughs> ไปซื้อของนะครับผมอยากจะไปตลาดนัดก็ไปนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้หญิงทัวร์ ห้องใต้ดินนะครับผม นี่ก็เป็นเชื้อเพลิงนะครับผมตั้งโชว์เฉยๆนะครับผม เพราะว่า รู้สึกว่า น่าจะใช้งานไม่เป็นนะครับ ถ้าไฟไหม้ก็รบกวนให้แล่นหนีนะครับผม แล่นออกจากบ้านก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะตายห่านะครับผม โอเค เอ้าหนูให้ตายเถอะ ก็จะเยอะนิดนึงนะครับผม ถ้าคุณผู้หญิงซื้อไปแล้วรบกวนจัดการหนูพวกนี้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ถุงเงินก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้หญิง ถ้าวันไหนคุณผู้หญิงไม่มีเงินคุณผู้หญิงก็เดินมาเก็บมันได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บ อาย โอเค ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ขายล้อรถนะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงสามารถเอาล้อรถพวกนี้ไปขายได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นล้อแม็ก ล้อนี้ก็จะประมาณสัก10 ล้านได้นะ แต่ละล้อเนี่ย ก็ขายกันแบบว่า รวยเละไปเลยนะครับคุณผู้หญิง ไปห้องต่อไปดีกว่า โอ้โห ให้ตายเถอะ หนูนี่ช่างเยอะจริงๆเลย โอเค โซนต่อไปก็จะเป็นโซนเดินชมวิวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม โซนนี้ ไฟก็จะพิบแพบพิบแพบแบบนี้นะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้โห ให้ตายสิ อันนี้ก็จะเป็น ผมไม่มีกุญแจป่ะ อันนี้ก็จะเป็น ออกแบบมาเป็นคุกนะครับคุณผู้หญิง ก็จะคฤหาสน์หลังนี้ก็จะมีแบบโซนแบบว่า feel สไตล์แบบอยากนอนคุก คุณผู้หญิงก็ลงมานอนได้เลยนะครับผม เพียงแค่มีกุญแจนะครับผม คุณผู้หญิงก็เดินเข้าไปนอน <laughs> ที่นอน ขึ้นราตรงนั้นได้เลยนะครับผม <laughs> โอเค เก็บไอไปก่อนสิ มา ต่อไปก็จะเป็น ไม่ค่อยมีโซนอะไรหรอกนะคะคุณผู้หญิง ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใต้ดินเอาไว้วางของนั่นเองนะครับผม ก็ของก็จะแล้วแต่คุณผู้หญิงจะวางอะไรก็วางไปเถอะ อันนี้เป็นขยะนะครับคุณผู้หญิง ซื้อไปแล้วก็รบกวนเก็บให้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้หญิงขึ้นไปดูทัวร์ชั้น3แล้วกันนะครับผม ก็ชั้น3ก็ขึ้นไปเลยครับผมบันได นาฬิกานี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม คฤหาสน์ของเรามี3ชั้นเนาะ นาฬิกาก็มีหลายเรือนเลยนะครับคุณผู้หญิง ความสามารถก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับผม ก็คือสามารถทำงานได้อัตโนมัติโดยไม่ต้อง ซื้อถ่านมาเปลี่ยนใหม่นะครับผม เพราะว่า มันไม่เดินนั่นเองนะครับผม มันเป็นนาฬิกาตาย <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับคุณผู้หญิง แล้วก็จะมีรูปภาพ ถ้าคุณผู้หญิงไม่ชอบใจก็เอาออกไปก็ได้นะครับผม โอเค มาห้องต่อไป เดินมาอีกสักนิดนึง ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆนะครับผม ไอ้ที่เป็นผ้าม่านนี่ก็คือเข้าไม่ได้นะครับผม ถ้าคุณผู้หญิงเข้าไปก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้านะครับผม ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆ2ห้องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักไว้ใส่ของนะครับผม บางทีก็จะมีถุงเงินคุณผู้หญิงก็สามารถเก็บไปได้เลยนะครับผม โอเค ไปเราไปห้องที่1กันก่อน ห้องที่1ก็จะเป็น ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้ ห้องอ่านหนังสือนั่นเองนะครับ คุณผู้หญิงก็ถ้าวันไหนที่คุณผู้หญิงเครียดๆคุณผู้หญิงก็มายืนอ่านหนังสือให้กับ ไอ้เจ้าโต๊ะถุงเงิน2ถุงนี้ฟังได้นะครับผม โอเค ไปกันเถอะ ความสามารถของมันก็มีหลากหลายนะครับผม ซื้อไปแล้วนี่รับรองเลยครับผมว่าโดนใจ เป๊ะๆเลย โอเค ห้องต่อมานี่ก็จะเป็นห้อง อะไรวะ <laughs> ห้องสวดมนต์นั่นเองนะครับผม ผมจะเรียกมันว่าห้องสวดมนต์นั่นเองนะ ก็ถ้า วันดีคืนดีวันพระ คุณผู้หญิงก็สามารถมานั่งจมมนต์ตรงนี้ได้นะครับผม ก็คือไหว้พระนั่นเองแหละ ไป เฮ้ย เราได้เลื่อยไหมวะ เฮ้ย เราไม่ได้เลื่อยว่ะ คนไปหาเลื่อยที่ไหนวะ ไปกันดีกว่า ทัวร์หมดยัง ทัวร์หมดยัง เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีห้องพิเศษอยู่ เดี๋ยวผมจะ พาคุณผู้หญิงไปหาเลื่อยก่อนเพื่อที่จะเข้าห้องวาร์ปนั้น เอา มาทางเดิมวะ ไปทางนี้สิ ห้องขาวๆนี้คือเข้าไม่ได้นะครับผม ตกแต่งไว้เฉยๆนะครับผม โอเค มากันต่อสิ อยู่ไหนจ๊ะ ห้องต่อมาก็จะเป็นห้อง โอ้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง โอ้ my god ไม่ต้องตกใจนะครับผม ห้องนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับผม ก็คือ ถ้าประธานาธิบดีมาก็สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะครับผม ก็มานั่งคุยกันตรงนี้แหละประชุมงานกันตรงนี้นะครับผม ออกแบบดีไซน์มาให้เยอะแยะมากมาย โอ้ เราได้เลื่อยแล้วให้ตายเถอะ โอเค แถมยังมีเพลงให้ฟังด้วยนะ ผ่อนคลายสบายสบาย เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะ โอ้มันเลิศมากเลย ให้ตายสิ ไปกันเถอะ โอ้โห เราได้เลื่อยแล้ว โอเค ทัวร์ห้องต่อไปสิ โอ้ นี่ก็คือห้อง ทำงานนั่นเองนะครับ คุณผู้หญิงก็จะมี สภาพห้องก็จะรกๆนิดนึง ไม่ค่อยรกเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็จะเป็นถ้าลูกค้าโทรมาคุณผู้หญิงสามารถรับได้เลยนะครับผม ก็เขาจะโทรมาให้คุณผู้หญิงเนี่ยทำงานให้ไง แบบว่า สั่งปริ้นเอกสารให้หน่อยครับ อะไรประมาณนี้นะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็รับสายแล้วก็ปริ้นเอกสารดูสิ คุณผู้หญิงไม่ต้องไปทำงานที่ไหนไกลเลย ทำงานในบ้าน ครบจบในที่เดียว คุณผู้หญิงก็ได้เอกสารมา คุณผู้หญิงก็เก็บมัน โอเค แล้วก็ส่งให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะ <laughs> เฮ้ย ตายสิป้า ไปห้องต่อไปกันเถอะ โอเค ต่อไปเราก็จะพาคุณผู้หญิงไปห้อง อาบน้ำสุดอลังการนั่นเองนะครับ คุณผู้หญิง ก็จะ ของทุกอย่างมันใช้ได้ไหมบะ <laughs> เอ้า ตรงนี้มีอายด้วย คุณผู้หญิงสามารถเก็บอายแบบนี้ได้เลย รบกวนคุณผู้หญิงก็ เดี๋ยว <laughs> อ่างมันดำๆไปเนาะ คุณผู้หญิงช่วยขัดเกลามันหน่อยละกันเนาะ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เครื่องซักผ้านั่นเองนะ ไม่รู้ซักได้หรือเปล่านะ คุณผู้หญิง ซื้อไปแล้วก็ ช่วยเช็คดูอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้จะเป็นชักโครกโถส้วมนะ โอ้ อันนี้ส้วมเต็มว่ะ ส้วมเต็มเพราะว่าเงินตันอยู่นะ คุณผู้หญิง โอเค ห้องอาบน้ำราคาสุดหรู มูลค่าก็ประมาณ 800,000 ล้านนะ 800,000 ล้านบาทนะ คุณผู้หญิง ไปกันเถอะ โอเค เราทัวร์ชั้น3เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้หญิง ไปห้องวิเศษไหน เราได้เลื่อยมาแล้วนะทุกคน ไปห้องวิเศษสักนิดนึง วิเศษยังไงเหรอ ก็คือ3ชั้นนี้คุณผู้หญิง ขึ้นบันไดใช่ไหมเมื่อกี้ขึ้นบันไดมาใช่ไหม มันไม่มีลิฟต์นะ อันนี้ผม ไม่ใช้ลิฟต์นะ คุณผู้หญิง เพราะว่าลิฟต์มันดูเชยเกินไป ผมจะให้คุณผู้หญิงพาคุณผู้หญิงไปห้องวาร์ปนั่นเองนะคุณผู้หญิง ก็คุณผู้หญิงจะใช้บริการห้องนี้ คุณผู้หญิงจะต้องมี เลื่อยนะ เลื่อยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมซื้อมา เอ้ยไม่ใช่เลื่อยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมได้มา โอเคผู้หญิงอยากวาร์ปไปห้องไหนคุณผู้หญิงก็แค่เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับผม เดินเอาง่ายกว่าไหมวะ <laughs> โอ้ my god เป็นไงล่ะ แหลมเลยให้ตายเถอะ นี่ก็จะเป็นห้องวาร์ปมาที่ห้องครัวนั่นเองนะครับผม วาร์ปมาห้องครัวคุณผู้หญิงก็สามารถ ทำอาหารได้เลยนะครับผม โอเคเอาละ ผมก็พาคุณผู้หญิงทัวร์ห้องเสร็จหมดแล้ว โอเค งั้นเรามาเซ็นสัญญาซื้อขายกันเลยดีกว่า เซ็นสัญญาซื้อขายกันแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ ไว้วางใจให้ผมมาบริการให้ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้หญิงไปด้วยแล้วกันเนาะ ผมก็ขอลากลับบ้านไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันกลิ่นตุๆชักจะไม่ดีแล้ว ขอให้สนุกกับคฤหาสน์หลังนี้มูลค่า60 ล้านบาทนะครับคุณผู้หญิง โอเค แล้วก็แถมฟรีสัตว์เลี้ยงให้แบบฟรีๆเลย ไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับคุณผู้หญิง ไปแล้วครับผม